สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง บี จี Review นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการรีวิวตัว Effect Part Set ของ Ultraman Gaia วี ทู นะครับ ตัวชิ้นงานนี้นะครับก็จะเป็นงาน Effect Part ที่เขาแยกออกมาของชินโจกุโจเซโฮเนี่ยน่าจะเป็นงานแรกเลยนะครับตัวก่อนๆเนี่ยไม่เคยออกมาแบบนี้ นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัว Effect Part ของ Ultraman Gaia ที่เป็นร่าง วี ทู ครับ ตัวกล่องก็จะมาสไตล์ของกล่อง iPhone นะครับแต่ว่าข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็นรูปภาพของ ไกอากับตัว Effect Part แทนนะครับ ด้านข้างนะครับก็จะบอกว่าเป็นตัว Ultraman Gaia วี ทู กับ Effect Part Set นะครับข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นของที่เขาให้มานะครับจะมีเอฟเฟกต์ ตัวดินระเบิดนะครับเอฟเฟกต์ตัวลำแสงตรงหัวทั้งหมดสามอันประมาณนี้ นะครับ ผมได้มาเนี่ยก็จะเป็นของรถดีมทอยนะครับของไทยเรา ก็เดี๋ยวมาทำการดูข้างในกันนะครับ ของในกล่องนะครับเริ่มจากคู่มือก่อนนะครับเป็นกล่อง iPhone นะครับคู่มือก็เลยเป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับ เขาก็จะบอกวิธีการเล่นนะครับการสลับหัวเพื่อเอาตัว Effect Part Photon A กับ Photon Crusher เนี่ยมาติดที่หัวนะครับ แล้วก็ตัว Effect ที่เป็นตัวดินระเบิดนั่นเองนะครับ ของในกล่องก็มาเป็นประมาณนี้ครับ ด้านข้างเนี่ยมันจะเป็นตัว เอฟเฟกที่มันเป็นดินระเบิด นะครับประมาณนี้ นี่ นะครับ แล้วก็ข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นเอฟเฟกตัว ลำแสงนะครับกับหัวของไกอาที่เขาให้มาเปลี่ยนเพื่อทำการเล่นกับตัวลำแสงพวกนี้นะครับ ของก็ประมาณนี้เดี๋ยวไปเล่นกันดูเลย แล้ววันนี้ก็จะเป็นงานเอฟเฟกต์คู่แรกนะครับก็จะเป็นเอฟเฟกต์ดินระเบิดที่เอาไปทำท่าให้ไกอาทำการปรากฏตัวออกมาแล้วก็มีดินระเบิดจากพื้นขึ้นมานะครับเหมือนกับตอนที่ปรากฏตัวในทีวีซีรีส์นั่นเองนะครับ อันนี้มันเหมือนกับเป็นการสร้างน้ำหนักให้ไกอานะครับว่าเขามีมวลหนักจริงๆเวลาลงถึงพื้นแล้วเนี่ยพื้นมันกระเทือนจนดิน มันเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าเป็นสมัยก่อนของตัวอุลตร้าแอครู้สึกว่าเขาจะเป็นของแถมล็อตแรกมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ จะให้เอฟเฟกต์ประมาณนี้มาเหมือนกันแต่ว่าจะเล็กกว่านี้หน่อยนะครับของ Figuarts อันนี้เนี่ยคือใหญ่เลยนะครับก็จะเป็นชิ้นใส ทำ detail มาประมาณนี้นะครับ ข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับดินโคลน มีสีเข้มกว่านะครับแล้วข้างบนเนี่ยมันก็เป็นเศษดินที่พุ่งขึ้นมานะครับสีมันเลยจะมีความอ่อนกว่าแล้วก็จะมีความจางๆเลยเป็นชิ้นใสประมาณนี้นะครับ ซึ่งของ Figuarts เนี่ยเขาจะมีตัวเศษหินเนี่ย ติดอยู่ตามพวกนี้ด้วยนะครับเหมือนกับหินเนี่ยมันเด้งขึ้นมาด้วยประมาณนี้นะครับ ข้างล่างก็จะเป็นสายประมาณนี้ อันนี้ก็จะบอกว่าเป็นชิ้น B นะครับอันนี้จะเป็นชิ้น A นี่ นะครับ วิธีการเล่นก็วางไว้อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เอา Figuarts ไกอาเนี่ย วางไว้ตรงกลางนะครับ แล้ววันนี้นะครับก็จะเป็นการจัดฉากอุลตร้าแมนไกอากับเอฟเฟกต์ดินระเบิดนะครับมันก็จะเป็นฉากที่อุลตร้าแมนไกอาเนี่ยโผล่มานะครับแล้วก็ลงพื้น และตัวดินตรงพื้นเนี่ยก็ระเบิดพุ่งขึ้นมาประมาณนี้นะครับก็ทำการจัดมุมกล้องให้มันเสยขึ้นหน่อยนะครับก็จะดูดีขึ้นได้ประมาณนี้เลย แล้ววันนี้ก็จะเป็นการใช้งานตัวเอฟเฟกต์ระเบิดอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือใช้ประกอบท่าโจมตีต่างๆนะครับ ที่ตัวพื้นดินเนี่ยมันระเบิดขึ้นมานะครับ มันจะทำให้ท่านั้นเนี่ยมันดูสมจริงมากขึ้นนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นท่าไม้ตายหลักของไกอา Photon Edge นะครับ ที่ไกอาเนี่ยจะทำการสร้างลำแสงพลังงานขึ้นมาจากส่วนหัวนะครับ แล้วก็ทำการแทงใส่ศัตรูด้วยท่านี้นะครับ เขาจะให้มาสองชิ้นนะครับ ก็คือชิ้นนี้เนี่ยมันจะเป็นแบบแส้นะครับ ที่ไกอาเนี่ยสร้างลำแสงพลังงานขึ้นมาก่อน แล้วก็ทำการตวัดไปข้างหลังนะครับ ก่อนจะทำการสะบัดมาข้างหน้าเพื่อทำการแทงออกไปแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นสองชิ้น แล้วเขาจะมีตัวชิ้นส่วนหัวมาให้เปลี่ยนนะครับ เพื่อทำการติดตัว เอ็ฟเฟ็คพาร์ท เนี่ยเข้าไปนะครับ มันจะต่างกันตรงที่ว่ามันจะมีร่องตรงหัวประมาณนี้นะครับ ให้เอาตัว เอ็ฟเฟ็คพาร์ท เนี่ยเสียบเข้าไปได้นะครับ แล้วก็เขาจะมีตัวฐานลำแสงที่เป็นแฉกๆประมาณนี้ให้มาด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวมาทำการประกอบเล่นกันดูนะครับ แล้วท่านี้นะครับก็จะเป็นท่าที่ไกอาเนี่ยทำการรวมพลังไปที่หัวเพื่อสร้างตัวดาบพลังงานโฟตอนเอทขึ้นมานะครับ ที่จะเป็นรูปทรงแส้ก่อน ซึ่งจะทำการสะบัดไปข้างหลังนะครับ เอ็ฟเฟ็คพาร์ท เนี่ยก็จะทำการติดที่หัวประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีความพลิ้วไหวราวๆนี้เลยนะครับ ออกมาดูดีมากนะครับ ท่านี้ก็จะเป็นท่าโจมตีจริงๆของตัวโฟตอนเอทนะครับ ที่ไกอาเนี่ยจะทำการสะบัดลำแสงพลังงานมาข้างหน้าให้มันเหยียดตรง แล้วก็ทำการแทงใส่ศัตรูนะครับ แล้วเขาจะทำการสะบัดมือเนี่ยไปข้างหลังประมาณนี้ด้วยนะครับ แล้วชิ้นนี้นะครับก็จะเป็นตัว Effect Part Photon Crusher ที่จะเป็นชิ้นสุดท้ายของ Effect Part เซตชุดนี้นะครับ Photon Crusher เนี่ยจะเป็นท่าไม้ตายของอากูนะครับ ที่คล้ายไกอาคือเขาจะทำการปล่อยพลังออกจากหัวออกมา ของไกอาจะเป็น Photon Edge ที่เป็นรูปทรงดาบ แต่อากูเนี่ยจะเป็น Photon Crusher ที่เหมือนกับปล่อยพลังออกมาทำลายศัตรูแบบเป็นการอัดกระแทกประมาณนั้นนะครับ อยากจะเห็นว่าทรงของมันเนี่ยเป็นคลื่นพลังงานข้างหน้านะครับ ซึ่งไกอา วี ทู เนี่ยสามารถใช้ท่านี้ได้นะครับ เขาก็เลยให้ part นี้มา แล้วก็การเล่นกับหัวที่เปลี่ยนอย่างนี้นี่แหละนะครับ เอาไปเสียบเข้าไปตรงๆ แล้วก็ เดี๋ยวเสียบนะ นี่ประมาณนี้นะครับ เสียบเสร็จแล้วเนี่ยก็ทำการปล่อยพลังออกไปประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาทำการเปลี่ยนเล่นกัน แล้วท่านี้นะครับก็จะเป็นการปล่อยท่า Photon Crusher ของ Ultraman Gaia วี ทู นะครับ ที่ปลายเนี่ยมันจะมีความเป็นสีแดงของตัวไกอานะครับ แล้วก็ข้างหน้าเนี่ยจะเป็นสีฟ้าที่สื่อถึงตัวอากูลนะครับ การจัดท่าเนี่ยไกอาสามารถที่จะทำการปล่อยพลังเนี่ยออกมาหลายระลอกได้นะครับ ก็จะเป็นการยิงกระแทกมันจะสวนหัวเนี่ยไปข้างหน้าอีกทีหนึ่งนะครับ โดยรวมแล้วนะครับสำหรับตัว Part Effect Set นะครับ ตัวงานเนี่ยก็ถือว่าออกมาใช้ได้อยู่นะครับ เอฟเฟกต์ดินระเบิดเนี่ยคือทำการเล่นได้หลากหลายนะครับ เล่นกับตัวอื่นได้ด้วย ส่วน part ลำแสงอย่างตัว Photon Edge นะครับ ผมรู้สึกว่าเล่นได้ง่ายเหมือนกัน ตัว part เนี่ยจะไม่หนักมากนะครับ จัดท่าได้โอเคเลย ส่วน Photon Crusher เนี่ยผมรู้สึกว่าตัว part จะมีน้ำหนักอยู่นะครับอาจจะต้องระวังในการเล่นหน่อย เพราะว่าผมจัดเนี่ยมันหล่นลงมาอยู่ สองสาม ครั้งเหมือนกันนะครับ แล้วก็ part นี้เนี่ยผมว่าอนาคตอาจจะเอาไปเล่นกับอากูลได้ด้วยเหมือนกันนะครับ ถ้าเขาออกมา ก็สำหรับงานชุดนี้นะครับ ผมคิดว่าถ้าใครสนใจที่แบบชอบในการจัดท่าเนี่ยก็น่าสนใจที่จะสอยมานะครับ เพราะว่ามันเล่นได้ค่อนข้างเยอะเลยแหละ รีวิวของ Figuarts ชินจูกุโจเซโฮอุลตร้าแมนไกอา เอ็ฟเฟ็คพาร์ทเซ็ตก็เป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็รบกวนฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ